สวัสดีค่ะ วันที่ สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบสี่ นาฬิกานายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีมอบหมายให้นายจักริดฝั่งชนจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงพื้นที่เยี่ยมจุดด่านอำนวยความสะดวกจุดบริการช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมด้วยพันตำรวจเอกกิตินิธิทองทิพย์รองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีหน่วยงานข้าราชการองค์กรของต่างๆในจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เดินทางเยี่ยมด่านณจุดอำนวยความสะดวกหน้าเทศบาลตำบลพนม อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะทลสี่ศูนย์หนึ่งขาเข้าเมืองสุราษฎร์ธานีตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นเส้นทางรอยต่อจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดพังงา จังหวัดกระบี่ และก็จังหวัดภูเก็ต และก็จังหวัดอื่นๆนะคะ เพราะว่าถนนสายนี้มีผู้คนประชาชนใช้รถใช้ถนนกันเป็นจำนวนมากนะคะ จึงต้องมีจุดอำนวยความสะดวกบริการประชาชนเพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการของอำเภอพนม ก็คือท่านสันติบุญรอดนายอำเภอพนม และก็นายพิชัยสุดสวัสดิ์ปลัดอำเภอพนมหน่วยงานข้าราชการทุกภาคส่วนนะคะ ได้กล่าวต้อนรับนายจักริดฝั่งชนจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้จาก ท่านจักริดฝั่งชนจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมไปด้วยนายสันติบุญรอดนายอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสันติบุญรอดนายอำเภอพนมครับ
ผมพันตำรวจเอกอภิวัฒน์ชัยศรีสุขผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรพนมครับ
ค่ะตอนนี้ดิฉันยืนอยู่กับนายจักริดนะคะขวางชนจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ อยากจะนำเรียนท่านว่าการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆในเขตพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ท่านลงพื้นที่ท่านรู้สึกอย่างไรบ้างกับการลงพื้นที่ของท่านนะคะ
ครับก็ต้องขอบคุณเจ้าที่ทุกฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายปกครองตำรวจเจ้าที่สาธารณสุขพี่น้องสมาชิกอปปรชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็จิตอาสาทุกภาคส่วนรวมถึงพี่น้องกู้ชีพกู้ภัยมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับที่ได้ช่วยกันรณรงค์เรื่องความปลอดภัยในการเดินทางในการใช้รถ ใช้ถนนนะครับส่วนหนึ่งเราเปิดจุดบริการร่วมจุดอำนวยความสะดวกกับนักเดินทางนะครับในขณะเดียวกันเราก็บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดเคร่งครัดกับผู้ผู้ฝ่าฝืนกฎหมายด้วยโดยเฉพาะ ผู้ขับรถด้วยความเร็วสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดในพื้นที่ที่มันน่าจะเป็นอันตรายนะครับการดื่มแอลกอฮอล์และขับรถนะครับการขับรถไม่เคารพกฎจราจรเช่นขับย้อนศรนะครับการไม่สวมหมวกนิรภัยไม่ คาดเข็มขัดนิรภัยหรือแม้แต่การกระทำความผิดกฎหมายด้านอื่นๆในเรื่องของความสงบความเรียบร้อยด้วยก็เน้นนะครับความปลอดภัยความสงบความเรียบร้อยเพื่อสร้างความมั่นใจและก็ความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวนักเดินทางที่ผ่านมายังจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมาเที่ยวมากินมาดื่มนะครับมาพักผ่อนมาที่นี่มาที่นี่นะครับแล้วก็เดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ
ค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่กับท่านสันติบุญรอดในอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้อยากจะนำเรียนท่านเรื่องเกี่ยวกับด่านจุดบริการประชาชนในเขตพื้นที่ของท่านนะคะ
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ พี่น้องชาวอำเภอพนม ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีและพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมนายสันติบุญรอดนายอำเภอพนมครับวันนี้ก็มา ตรวจเยี่ยม จุดบริการประชาชนที่ หน้าเทศบาลตำบลพนมอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับทางอำเภอพนมร่วมกับภาคส่วนต่างๆนะครับ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพนมนำโดยท่านพันตำรวจเอกอธิวัฒน์ชัยศรีสุด ท่าน รักษาการ สาธารณสุขอำเภอพนม เทศเทศบาลตำบลพนม แล้วก็ภาคส่วนต่างๆรวมถึงกู้ภัย ในพื้นที่ด้วยนะครับก็ได้ร่วมกันจัดตั้งจุดบริการประชาชน ซึ่งอำเภออำเภอพนมก็ได้จัด หลายแห่งนะครับประมาณหกแห่งก็ทั่วพื้นที่นะครับแล้วก็วันที่จัดตั้งก็ หลากหลายนะครับก็สำหรับจุดบริการประชาชนที่หน้าเทศบาลตำบลพนมก็จัดระหว่างวันที่สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกดูแลพี่น้องประชาชนในการสัญจรใช้เส้นทางในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับซึ่งในพื้นที่อำเภอพนมในห้วงที่ผ่านมานะครับก็มี อุบัติเหตุเกิดขึ้นเพียงหนึ่งครั้งแล้วก็มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนนะครับไม่มีผู้บาดเจ็บไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับซึ่งก็ได้ ผลในการปฏิบัติค่อนข้างดีนะครับวันนี้อำเภอพนมต้องขอขอบคุณภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องทุกส่วนนะครับทั้งทางเจ้าที่ตำรวจ เจ้าที่สาธารณสุข ฝ่ายปกครองอปปร เทศบาลตำบลพนม ผู้นำในพื้นที่ที่ร่วมกัน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งในช่วง ที่ได้ตั้งจุดบริการประชาชนในครั้งนี้ครับขอให้พี่น้องประชาชน ที่ใช้เส้นทางก็ได้ใช้ถนนด้วยความระมัดระวังเนื่องจาก ในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็จะมีรถ สัญจรไปมา ค่อนข้างมากกว่าปกตินะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ครับขอบคุณครับ อ๋อนี่เป็นเทปเนาะอ๋อไปตึ้ง กลับมาได้วันแล้วครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับรถดีๆนะครับปลอดภัยวันเจอกันครั้งนึงหรือตึง
ครับ ที่นี่
จากบ้านไปเช้า
อ๋อครับครับครับอ่าเดินทางปลอดภัยนะครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับพันตำรวจเอกอาทิวัฒน์โพสีสุดนะคะ ผู้กำกับการสภ.พนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะอยากจะถามท่านสักนิดหนึ่งนะคะว่าท่านได้วางแผนและมาตรการอย่างไรเกี่ยวกับบริการประชาชนในเขตพื้นที่ของอำเภอพนมอะค่ะ
ครับก็ สวัสดีพี่น้องประชาชน นะครับ ผมพันตำรวจเอกอธิวัฒน์ชัยศรีสุดผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรพนมนะครับแล้วก็ทีมงาน นะครับก็ พวกเรานะครับ ตอนนี้ก็ได้ มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับในเรื่องของการ ป้องกันและลดอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สองนะครับ จากการที่เราได้ออกแผนปฏิบัตินะครับ ใช้กำลังนะครับโดยเราเน้น เรื่องของการตั้งจุดตรวจบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ นะครับแล้วก็มีชุด เคลื่อนที่เร็ว นะครับ สำหรับเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับแล้วก็วิเคราะห์ พื้นที่นะครับ จุดเสี่ยงต่างๆนะครับรวมทั้ง ตอนนี้เรามียอดอุบัติเหตุที่ เกิดขึ้นเพียงหนึ่งรายนะครับในเส้นทาง ที่จะ ทางไปเขาศกนะครับก็ เกี่ยวกับเรื่อง การขับขี่รถ ตัด หน้านะครับสาเหตุก็เมื่อวานก็ได้ได้เอาประสานกับตำรวจทางหลวงมาตรวจจับความเร็วนะครับ ก็สำหรับในช่วงนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าเจ้าที่ตำรวจเราก็ พยายามที่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับในการที่จะป้องกันและลดอุบัติเหตุนะครับแต่หน้าที่หลักของเราเนี่ยมันก็คือการบังคับใช้กฎหมายนะครับซึ่งเป็นหน้าที่หลัก ก็ช่วงนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนผู้เดินทางนะครับปฏิบัติ ตามกฎหมายนะครับระเบียบ นะครับ ให้เคร่งครัดนะครับเพราะว่า เมื่อท่านปฏิบัติตามกฎหมายแล้วเนี่ยท่านก็จะปลอดภัย นะครับเราก็พยายามที่จะทำหน้าที่เพื่อ เป็นสื่อกลางในการแจ้งเตือนพวกท่าน นะครับก็ ด้วยความห่วงใยจากตำรวจพนมนะครับตอนนี้ก็ทุกพื้นที่นะครับโดยเฉพาะ ช่วงกลางคืนนะครับเราก็มีชุด ตรวจแอลกอฮอล์นะครับออก ตรวจ นะครับ แล้วก็แจ้งเตือนนะครับประชาชนที่ ขับรถ โดยเมาสุราหรือเสพสิ่งเสพติด นะครับก็ เป็นสาเหตุหลักเลยนะครับที่จะเป็น จุดเสี่ยงตรงนี้เป็นพฤติกรรมของคนนะครับที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุ นะครับแล้วก็ นอกจากนั้นเราก็จะมีชุด นะครับเคลื่อนที่เร็วนะครับชุดสายตรวจออกตรวจลาดตระเวนเส้นทางนะครับในในจุดที่เป็นจุดเสี่ยงนะครับเปิดสัญญาณไฟวับวาบนะครับตามนโยบายของผู้บังคับบัญชานะครับระดับภาคแปดแล้วก็ระดับจังหวัด นะครับตอนนี้ก็เรามาได้ครึ่งทางแล้วครับ ก็ฝาก แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับ ขอให้ปีใหม่ปีนี้นะครับเป็นปีที่มีความสุขนะครับอย่าได้ ประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเลยครับก็ขอประชาสัมพันธ์ครับขอบคุณครับ อ๋อแก๊สเหรอ อยู่อยู่ในพื้นที่ไหม อยู่พื้นที่นะโอเคโอเค จากท่านนายอำเภอ
ครับนี่ครับนี่ครับ
มาเยี่ยม นะ โอเคโอเค
น้ำกินเย็นชื่นใจก่อนเอาคนขวด
เดินไปเดินเดินทางปลอดภัย
ครับ
ขับรถปลอดภัยนะ ครับ
ค่ะในส่วนของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ ในจุดร่วมจุดให้บริการนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสองเวรสองกะของเรานะคะ ก็คือเวรเวรแรกก็จะเป็นเวรเช้าค่ะ ช่วงเวลาแปดโมงถึงสิบหกนาฬิกาค่ะ เวรบ่ายก็จะเป็นสิบหกนาฬิกาถึงยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะ เราจะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาให้บริการอยู่ตลอดค่ะ รวมถึงเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ รวมถึงไปถึง การออกเคลื่อนที่ชุดเคลื่อนที่เร็วด้วยค่ะ เวลามีอุบัติเหตุฉุกเฉินค่ะ
ก็หมายถึงว่าการทำงานของสาธารณสุขในเขตพื้นที่นี้มีการทำงานแบบร่วมมือกับหน่วยงานใดบ้างคะ
ครับ ครับก็ที่ร่วมมือหลักๆก็เป็นโรงพยาบาลเพราะว่าถ้ามีอุบัติเหตุหรือว่ามีอะไรก็เราจะส่งต่อโรงพยาบาลได้เรามีติดต่อทางวิทยุด้วยกันนะครับก็อ่าแล้วก็ในส่วนของกู้ชีพกู้ภัยก็ออกเหตุร่วมกันด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนที่ตั้งจุดตรงนี้ก็เป็นจุดบริการที่มีหยูกยาพื้นฐานที่เบื้องต้นนะครับแล้วก็แต่ถ้ามี ฉุกเฉินหรือว่ามีอุบัติเหตุร้ายแรงก็จะประสานโรงพยาบาลครับผม
สำหรับวันนี้นะคะฝ่ายปกครองก็จะมีของตำบลพังการกับตำบลพนมนะคะเข้าเวรด้วยมีการ บริการประชาชนในเขตพื้นที่ของหน้าเทศบาลตำบลพนมแห่งนี้นะคะก็ได้มีนายธีรวัฒน์สมใจสารวัตรกำนันตำบลพังการพร้อมไปด้วยนางวัฒนาพรเดชะสารวัตรกำนันตำบลพนมนะคะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ร่วมด้วยช่วยกันบริการประชาชนในเขตพื้นที่หน้าเทศบาลตำบลพนมอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารได้ทางเพจสกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวทาง YouTube บก.พรชัยสั่งดวงยาง ชาแนล ดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์ศูนย์ข่าวภาคใต้สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวรายงาน